ผ้าทอชาวปกาเกอญอเต็มไปด้วยเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ด้วยภูมิปัญญาการทอผ้าที่มีลักษณะเฉพาะ และกระบวนการผลิตแบบพึ่งพาตนเองตั้งแต่ต้นจนจบ เริ่มตั้งแต่การปลูกต้นฝ้าย คัดสรรวัตถุดิบจากธรรมชาติ การใช้สีธรรมชาติประเภทเปลือกไม้ประดู่ ไม้สัก ไม้ขนุนมาย้อมสี และการทอด้วยกี่เอวที่สืบทอดกันมา มีการสร้างลวดลายด้วยเทคนิคการมัดหมี่เส้นยืนในผ้านุ่ง ส่วนเสื้อสตรีที่แต่งงานแล้ว นิยมจกด้วยด้ายหลากสี รวมไปถึงการปักด้ายสีสันสดใส สอดแทรกด้วยลูกเดือยเป็นลวดลายเฉพาะเพื่อเพิ่มความสวยงาม ยิ่งปักลูกเดือยมาก หมายถึงลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง และอยู่เย็นเป็นสุข กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย